ค่ะวันนี้นะคะเราอยู่ที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะซึ่งวันนี้นะคะมีการจัดงานแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กที่เกิดขึ้นโดยอาศัยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์ค่ะแล้วก็ผลการตรวจสอบสถานพยาบาลค่ะเดี๋ยวเราไปฟังการแถลงข่าวกันเลยดีกว่าค่ะ
หญิงที่จะรับตั้งครรภ์แทนเนี่ยนะครับ ไม่มีเรื่องของเครือญาตินะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราได้กำหนดเห็นพ้องต้องกันว่าควรจะเพิ่มนะครับให้หญิงที่รับตั้งครรภ์แทนนั้นเนี่ยควรจะมีความสัมพันธ์เป็นเครือญาติด้วยเหมือนประกาศของแพทยสภา นะครับเพื่อให้หญิงที่รับตั้งครรภ์แทนเนี่ยได้มีความผูกพันแล้วก็ความรับผิดชอบต่อเด็กที่รับตั้งครรภ์แล้วก็มีการขจัดเงื่อนไขในการตั้งครรภ์แทนเชิงพาณิชย์ตรงนี้เป็นข้อที่ ทั้งสามฝ่ายเห็นว่าควรจะเพิ่มเติมนะครับในประเด็นให้หญิงที่รับตั้งครรภ์แทนนั้นมีความสัมพันธ์เป็นญาติเหมือนประกาศของแพทยสภาฉบับที่ 21/2545 นะครับตรงนี้ในกรณีที่ในอนาคตต่อไปถ้ากฎหมายฉบับนี้ออกจะต้องดำเนินการแยกชัดเจนนะครับว่า เป็นการตั้งครรภ์โดยเชิงพาณิชย์หรือว่าเพื่อการมีบุตรยากโดยแท้จริงอันนั้นก็จะมีมาตรการในการจัดการกับ คนที่ไม่ใช่ แม่ที่ได้รับ จากการมีบุตรยากโดยแท้จริงอันนั้นก็จะจัดการตามกฎหมายทั้งผู้จ้างผู้ทำผู้รับตั้งในกฎหมายฉบับใหม่เนี่ยนะครับที่เป็นร่างเนี่ยจะมีหมดเลยปรับ100,000ติดคุก10 ปีเนี่ยจะอยู่ตรงนี้หมดเลยแต่ในปัจจุบันมันไม่มีตรงนี้นะครับในเรื่องของเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์มันจะต้องขึ้น การรับรองแล้วก็ขึ้นทะเบียนกับราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยมันเลยซ้อนเข้ามาบางงานเนี่ยเปิดถูกแต่ว่าพอของราชวิทยาลัยเนี่ยไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นบางคนก็ยังถือโอกาสว่าเปิดคลินิกแล้วเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะทำทางด้านนี้ได้ ในระเบียบปฏิบัติขณะนี้เนี่ยขึ้นทะเบียนกับราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์ที่จะทำเรื่องของเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์เนี่ย เริ่มตั้งแต่ปี 2543 หรือ 44 เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีช่วงแลกกันคนที่เกิดก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับก็ยังคิดว่าสามารถที่จะทำตรงนี้ได้นะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยทั้ง 12 แห่งตรงนี้เนี่ยนะครับเราได้ตรวจสอบที่มีทั้งส่งข้อมูลมาแล้วก็ตัว ผู้รับตั้งครรภ์พาดพิงถึงหรือว่ากล่าวอ้างถึงรวมทั้งข้อมูลจากราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยที่ได้รับข้อมูลว่ามีที่ใดบ้างที่ทำไม่ถูกต้องทั้ง 12 แห่งตรงนี้เราก็ได้ตรวจสอบหมดแล้วนะครับแต่มันน่าสังเกตก็คือบางแห่งที่มีการประกาศเนี่ยนะครับเหมือนกับเป็นสถานพยาบาลแต่มันไม่ใช่มันเป็นสถานที่รับในการที่จะ จะไปทำกระบวนการนี้นะครับ ที่เราเรียกว่าเหมือนเอเจนซี่3แห่ง เพราะฉะนั้นก็จะเหลืออยู่9แห่งนะครับ ซึ่งใน9แห่งตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็ถือว่า ได้มีการตรวจสอบอยู่เพียง2แห่งที่เหลือเนี่ยนะครับ ก็ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเราก็คงจะดำเนินการตามกฎหมายตรงนี้ในส่วนที่เหลืออีกนะครับ ถ้าลบไปแล้วเนี่ยเรายังมีเป้าหมายนะครับ ที่ขึ้นทะเบียนเอาไว้นะครับ กับราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์เนี่ยทั้งหมด 45 แห่ง เราคงจะต้องไปตรวจต่อ แล้วก็มีบางส่วนที่อยู่ต่างจังหวัดอีก 10 กว่าแห่งนะครับ พวกเราจะสังเกตเห็นนะครับว่าเราตรวจหมดนะครับ ไม่ใช่เฉพาะที่มีข้อมูลมารวมทั้งที่เราพาไปที่โรงเรียนแพทย์ที่ศิริราช อันนั้นก็เป็นหนึ่งใน 45 แห่ง เราก็ไปตรวจว่าได้ทำได้อย่างถูกต้องไหมนะครับ ไม่ได้พาพวกเราไป